ลนมากตื่นเต้นตลอดบังคับรถเข้าข้างในทำรถบานออกด้านนอกเทคนิคการเลี้ยวเลิกเป็นมือใหม่เตรียมตัวไม่ดีเราจะไม่สามารถเลี้ยวเข้าเลนตัวเองได้สไลด์มือลงมาในองศาที่มันพอดีไม่ต้องไขว้แขนในจังหวะนั้นได้เลยการเริ่มเลี้ยวก่อนที่จะถึงมุมถึงทางยูเทิร์นละเลี้ยวเลยคันเร่งพารถไปก้าวข้ามผ่านคำว่ามือใหม่ไปด้วยกันนะครับ ทุกท่านคิดว่าเราจะดูว่าคันนั้นเป็นมือใหม่หรือเปล่า ดูตอนไหนง่ายที่สุดครับ ตอนเลี้ยวใช่ไหมครับ แล้วทุกท่านคิดว่าสิ่งที่มือใหม่กังวลเกี่ยวกับการบังคับรถมากที่สุดคือตอนเขาทำอะไรน่ะหรอครับ ก็คือตอนเขาเลี้ยวใช่ไหมครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพามือใหม่ทุกท่านมาเพิ่มขีดความสามารถเพื่อก้าวข้ามผ่านคำว่ามือใหม่ไปด้วยกันกับคลิปที่มีชื่อว่าเทคนิคการเลี้ยวเลิกเป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่ามือใหม่หลายๆท่านนะครับพอที่จะขับทางตรงได้แต่พอถึงทางเลี้ยวทางโค้งทีไรลนมากตื่นเต้นตลอดบังคับรถเข้าข้างในทำรถบานออกด้านนอกเต่าในโค้งทำตัวไม่ถูกเลย วันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาสลัดคราบเหล่านี้เพื่อเลิกเป็นมือใหม่ ไปด้วยกันนะครับ ซึ่งหลักการของการเลี้ยวหรือการโค้งเนี่ยครับมีเพียงข้อเดียวเลยครับนั่นก็คือ ปรับความเร็วก่อนเข้าโค้งใช้ความเร็วคงที่ ค่อยๆเพิ่มมุมองศาพวงมาลัยบังคับล้อไป เมื่อไหร่ก็ตามที่มุมองศาของล้อตรงกับมุมองศาของถนนพวงมาลัยก็จะนิ่ง อยากออกโค้งค่อยๆเติมคันเร่งออก มีเท่านี้เลยครับซึ่งการปรับความเร็วเนี่ยครับ มีด้วยกันหลากหลายวิธีนะ เราสามารถเบรกได้ ยกคันเร่งได้ advance กว่านั้นใช้เกียร์ก็ได้ เราสามารถเลือกวิธีที่เหมาะสมกับเราได้เลยครับ อย่างต่อไปก็คือการใช้ความเร็วที่คงที่ทำไมเราต้องทำความเร็วให้คงที่นิ่งๆน่ะล่ะครับ เพราะว่าถ้าเรา fix ตัวแปรตัวหนึ่งไว้แล้วเรา fix ความเร็วไว้แล้วว่าฉันจะเลี้ยวด้วยความเร็วเท่านี้ เราก็จะไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วเราแค่บังคับรถไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆเลี้ยวพวงมาลัยอย่างเดียวเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ความเร็วนิ่งๆแล้วเราค่อยๆเพิ่มมุมองศาพวงมาลัยไป แล้วเราจะเจอมุมองศาของพวงมาลัยนั้นที่มันตรงกับถนนครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันตรงแล้วพวงมาลัยมันนิ่งได้ อยากออกจากโค้งเมื่อไหร่ค่อยๆเติมคันเร่งออกมันจะทำให้รถออกได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ มีเท่านี้เลยจริงๆงั้นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนซ้อมนิดๆหน่อยๆสักรอบสองรอบแล้วเดี๋ยวเรา ไปเลิกเป็นมือใหม่กันบนถนนจริงนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป หลักการของการเลี้ยวนะครับ นี่อยากปรับความเร็วปรับความเร็วก่อน หลังจากนั้น หมุนพวงมาลัย ค่อยๆบังคับรถไปใช้ความเร็วคงที่ครับอยากออกโค้งเติมคันเร่งออก นี่ครับ หลักการมีเท่านี้เลย บางจังหวะมันค่อมๆกันเราไม่ต้องไปดูว่ามันเป็น1 2 3 4นี่ทุกคนดูปรับความเร็วก่อนเนี่ยหลังจากนั้นมันจะค่อมๆกันใช้ความเร็วคงที่บังคับรถไป นี่ครับเห็นไหม เท่านี้ นี่ครับ คือถ้าเราไม่เติมคันเร่ง รถมันก็ไม่ไป ถ้าเราเร่งเร่งยกยก เมื่อความเร็วเปลี่ยนไป พวงมาลัยก็จะเปลี่ยนแปลงเหมือนกันนะครับมันมีความสัมพันธ์กันระหว่าง ความเร็วของรถ กับ ความเร็วของพวงมาลัย ถ้าสมมุติว่าเวลาเราขับช้าๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องใช้มุมองศาพวงมาลัยเยอะๆเพื่อพารถไปใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเร็วขึ้นเร็วขึ้นวิ่ง100 120พวงมาลัยเราจะเลี้ยวน้อยลง เพราะว่ามันมีความเร็วชดเชยแล้ว แต่ว่าถ้าเราเร่งๆยกๆพวงมาลัยมันก็จะไม่นิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเรารู้แล้วอ๋อ อยากให้พวงมาลัยนิ่งๆทำความเร็วให้มันคงที่ นะครับ แล้วพวงมาลัยมันจะนิ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ องศาของล้อตรงกับองศาของถนนเนี่ยครับ พวงมาลัยจะนิ่ง พวงมาลัยจะนิ่งอย่างนี้เลย เห็นไหมครับ ตอนคืนก็ไม่มีอะไรก็พารถคืนไป พื้นฐานของรถยนต์นะครับถูกสร้างมาเพื่อให้วิ่งตรง มากกว่าโค้งครับ รถเนี่ยจะอยากตรงมากอยู่แล้ว ต่อให้เราไม่ทำอะไรปล่อยมือมันก็ตรง แต่รถบางคันนะครับอันนี้ย้ำนะว่ารถบางคัน การที่รถจะมีแรงหมุนพวงมาลัยกลับเนี่ย รถบางคันบางรุ่นมีไม่เท่ากันหรือรถรุ่นเดียวกันเปลี่ยนยางเปลี่ยนล้อ แต่งใส่โช้คอะไรอย่างนี้ก็ไม่เท่ากันแล้วครับ มันไม่สามารถที่จะ บอกกันได้อันนี้จะต้องดูด้วยตาของตัวเอง นี่ทุกคนลองดูนี่นะรถเนี่ยมันอยากจะมีแรงคืนปุ๊บเห็นปะปล่อยปุ๊บมันก็คืนรถบางรุ่น คืนดีโอเค แล้วไปรถบางรุ่น คืนน้อยมาก ก็มีไม่คืนเลยก็มีส่วนมากนะครับรถช้าๆเนี่ยแรงคืนจะน้อย ยิ่งช้า ยิ่งไม่ค่อยมีแรงคืนนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้ารถมันเร็วขึ้น เนี่ย รถจะอยากตรงเห็นไหมครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่รถมีความเร็ว พวงมาลัย ก็จะอยากตรงครับอยากตรงมากตรงน้อยแล้วแต่รุ่นแล้วแต่รถนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หลักการที่ พื้นฐานที่สุดแล้วครับสำหรับการเลี้ยวเนี่ย เห็นไหมต่อให้เราจะต้องปรับความเร็วเราก็เบรกปรับความเร็วเข้าไป ใช้ความเร็วคงที่ เนี่ยครับ เอาใหม่นะ เลี้ยวเข้าไป ปึ๊บ พารถไปด้วยคันเร่งให้เป็นความเร็วคงที่บังคับพวงมาลัยค่อยๆหมุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทุกคนจะเห็นได้ชัดเจนเลยใช่ไหมครับว่าจะไม่มีจังหวะไหนที่ผมรีบปั่นพวงมาลัย ไม่มีจังหวะไหนที่ผมเร่งบานในโค้ง ไม่มีใช่ไหมครับเนี่ยเบรกก่อนปรับความเร็ว ใช้คันเร่งแค่พารถไป เท่านี้เองครับพวงมาลัยเนี่ยค่อยๆใช้เห็นไหม นี่ครับ เบรกก่อน ดูรถไม่มี ใช้คันเร่งพารถไปนะครับ มันจะนิ่มนวลอย่างนี้สุขุมเข้าไว้ครับ อันนี้คือพื้นฐานของการเลี้ยว หลังจากนี้เราไปดูเทคนิคที่จะทำให้ทุกคน เลิกเป็นมือใหม่กันนะครับไป เราเปิดไฟเลี้ยวไว้ก่อนเรามองไว้ก่อนเลยครับว่าทางที่เราจะไป เป็นแบบไหน ตอนนี้ครับอ๋อมีพี่มอเตอร์ไซค์อยู่ผมต้องบานออกข้างนอกนิดนึง เพื่อที่ผมจะได้เลี้ยวเข้าเลนได้ โอเค นี่ครับคือการเตรียมตัวถ้าสมมุติว่าเตรียมตัวไม่ดี เราจะไม่สามารถเลี้ยวเข้าเลนตัวเองได้ เรามองมุมไว้ก่อนครับอ๋อมุมมันเป็นแบบนี้ถ้ามุมมันเหลี่ยมโอเคฉันจะต้องระวังนิดนึงถ้าสมมติฉันจะเลี้ยวเข้าเลนแต่ว่าถ้ามุมมันหลบมันโค้งอ๋อโอเคจังหวะนี้ฉันเลี้ยวได้ลองดูครับว่ามันมีพื้นที่มากพื้นที่น้อยเท่าไหนบางสถานการณ์ทำได้อันนี้บางสถานการณ์ ก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันถ้าทำได้มันจะทำให้เราขับได้ง่ายขับได้คล่องขึ้นมากเลยครับ อย่างต่อมานะครับเทคนิคที่2นั่นก็คือการสไลด์มือด้านนอกโค้งลงครับ ทำไมถึงจะต้องสไลด์มือด้านนอกโค้งลง เพราะว่ามันจะช่วยให้องศามือของเราเนี่ยมันมีวงเลี้ยวที่กว้างขึ้น ลดการซอยมือลงได้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้สไลด์มือเลี้ยวได้ไหม เลี้ยวได้ครับ ไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าถ้าเราสไลด์มือลงมา บางโค้งบางจังหวะเราไม่จำเป็นที่จะต้องไขว้มือเลย ทุกคนลองดูครับถึงทางโค้งทางเลี้ยวผมจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหมครับ ผมสไลด์มือด้านขวาลง ฟึบ นี่ เห็นไหมถ้าเราสไลด์มือลงมาในองศาที่มันพอดีในโค้งที่มันรับกัน มันจะทำให้เราไม่ต้องไขว้แขนในจังหวะนั้นได้เลยนะครับ เทคนิคข้อต่อไปนะครับ นั่นก็คือการ เริ่มเลี้ยวก่อนที่จะถึงมุมครับ สำหรับรถที่ขับด้วยความเร็วเนี่ย มันจะเป็นการชดเชยการเสียเวลาของระบบส่งกำลังนะครับ เพราะว่าการที่เราจะหมุนพวงมาลัยกว่ายางจะไปบิดพารถไปเนี่ยครับ มันผ่านหลายขั้นตอน แล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับการที่เราขับรถนะครับนั่นก็คือเราเนี่ยจะไม่ได้บังคับรถเป็นเหลี่ยมตรงไปถึงแยกแล้วค่อยเลี้ยวตรงไปถึงแยกแล้วค่อยเลี้ยว ไม่ใช่ครับเราไม่ได้ทำอย่างนั้น ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมุมองศาของพวงมาลัยเนี่ยมันจะต้องใช้สุดแทบจะทุกครั้งเลย มันจะใช้เยอะมากครับแต่ว่าถ้า เราค่อยๆบังคับรถให้มันเป็นโค้งไปล่ะ ต่อให้มันจะเป็นโค้งเยอะโค้งน้อยเท่าไหนนะครับ พวงมาลัยเนี่ยมันก็แทบจะ ไม่สุดเลยมันจะใช้น้อยลงกว่าการที่เราเลี้ยวเป็นเหลี่ยม เยอะเลยครับทุกคนลองดูถึงทางเลี้ยวละ ดูสิไม่มีใครที่เอาตัวถึงเสาเอาตัวถึงถนนถึงขอบถนนเลี้ยวเขาเลี้ยวเป็นโค้งกันทั้งนั้นเลย มันไม่จำเป็นเลยครับจะต้องเอาตัวถึงเอาหูถึงดูขอบถนนไม่ครับถ้าไปดูอย่างนั้นมันจะทำให้เราหลุดโฟกัสจากทางหันไปดูอย่างนี้โอ้ถึงยังแล้วข้างหน้าล่ะ ทิ้งเลยไม่ครับเราดูข้างหน้าให้มันเป็นโค้งเราไม่ได้ดูข้างๆให้เลี้ยวเอาขอบไปชิด ไม่จ้า บังคับรถบังคับให้มันเป็นโค้งๆไปตาดูทางที่จะไปได้ครับลองดู เนี่ยเลี้ยวละเห็นปะเลี้ยวละเลี้ยวละเลี้ยวละ ดูรถเสร็จปุ๊บพารถไปนี่ อยากไปก็เปิดไฟเลี้ยว เปลี่ยนเลนได้ครับ และอย่างสุดท้ายนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการคืนพวงมาลัย การคืนพวงมาลัยเนี่ย สำหรับมือเก๋าเลยนะ อยากปล่อยฟรีเอาปล่อยได้ ถ้าสมมุติว่าเราเรียนรู้ของรถเราแล้วแต่สำหรับมือใหม่ขั้นสุดท้ายอยากจะแนะนำให้คืนเองไปก่อนพยายามบังคับรถไปก่อนอย่าเพิ่งปล่อยให้รถบังคับตัวเองนะครับบางทีเราอาจจะยังแยกไม่ออกระหว่างปล่อยให้รถบังคับตัวเองกับค่อยๆละมือ ให้รถมันเข้าเลนอันนั้นมือเก่าเขาทำได้คือถ้าสมมุติว่าเราบังคับรถไม่ทัน มันอาจจะทำให้เราไปกินรถที่จอดอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นบังคับด้วยตัวเองครับ บางจังหวะบางสถานการณ์ มันไม่เหมือนกันบางทีถ้าสมมุติว่าเราไปติดฟรีเราอาจจะพารถออกไปขอบนอกตลอดมันโอเคมันได้แต่ว่าถ้าสำหรับบางสถานการณ์ล่ะ ที่มีรถอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้ อันนี้ครับการที่เราบังคับรถด้วยมือของตัวเราเองเนี่ย มันจะทำให้เราควบคุมทิศทางได้แม่น ควบคุมความเร็วของพวงมาลัยได้ดีได้เนียนมากยิ่งขึ้นครับ ซึ่งสำหรับเลเวลของมือใหม่เนี่ยถ้าเราปล่อยไป บางทีมันอาจจะไม่ใช่ตามทางที่เราคิด แต่ว่าการที่เราจะก้าวข้ามมาเป็นเลเวลปกติบนถนนทั่วไปเนี่ย การเลี้ยวด้วยมือของเราเองมันก็จะทำให้เราเลี้ยวแม่นขึ้น แต่สำหรับท่านที่เป็นเซียน โอเคถ้าเราเรียนรู้ของรถเราแล้วเราปล่อยไปได้ ถ้าเราบังคับได้โอเคอันนั้นไม่มีปัญหาครับทำได้เลย หลังจากนี้เราจะเอาสิ่งที่พูดไปทั้งหมดเมื่อกี้นะครับมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเราเองนะครับมาทุกคนลองดู อยากจะเลี้ยวก็เปิดไฟเลี้ยวเนินๆครับ ปรับความเร็วก่อน สไลด์มือด้านนอกลงเลี้ยวเข้าไปปึ๊บเนี่ยคุมรถให้อยู่ในลู่ของตัวเอง ดูไว้ก่อนครับว่าทางข้างหน้าเนี่ย เราจะไปทางไหนมันเป็นแบบไหนรู้แล้วว่าอยากจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้าย ไม่มีรถมาขอค่อนๆมาอยู่ในลู่ของตัวเองแหละแต่ฝั่งนอกนิดนึง เนี่ยเริ่มเลี้ยวแล้วเห็นปะ เริ่มเลี้ยวบังคับรถไป บังคับรถไป พารถไปด้วยความเร็วคงที่คืนพวงมาลัย ด้วยมือของเราเองครับ เอาใหม่ ข้างหน้านี่ก็ ท้าทายพอสมควรปรับความเร็วก่อนเข้าโค้งมีรถมาพอเราปรับไปแล้วทีเนี้ยคราวนี้เราไม่ต้องเบรกละเห็นไหมคราวนี้จะกลายเป็นความเร็วคงที่พารถไปค่อยๆเลี้ยวพวงมาลัย คืนด้วยตัวเราเอง เห็นไหมครับ เลี้ยวด้วยมุมองศาที่เป็นโค้งๆต่อให้ทาง มันจะเป็นเหลี่ยมยังไงก็แล้วแต่ เราก็บังคับให้มันเป็นโค้งได้ ถึงทางที่ผมจะเลี้ยวขวาแบบมีเสาอย่างนี้ล่ะ อันนี้ครับเราก็ต้องระวังมองมันไว้ก่อนโอเคเสาอยู่นี้หลังจากนั้นมองทางที่จะไปได้เลย เห็นไหมครับเลี้ยวละพารถไป เนี่ยครับเลี้ยวให้มันเป็นโค้งๆเราไม่ได้เลี้ยวเป็นเหลี่ยมเลี้ยวเป็นเหลี่ยมมันก็จะใช้พื้นที่เยอะ เลี้ยวเป็นโค้งๆครับ โอเคออกมาถนน มีลู่มีเลนของเราไหม มีลู่มีเลนงั้นง่ายเลี้ยวเข้าลู่เข้าเลนได้เลยเห็นไหมครับเท่านี้เองต่อไปยูเทิร์นละ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆบังคับรถตามภาพจริงทั้งตอนเลี้ยวทั้งตอนคืน พารถออกค่อยๆใช้คันเร่งบังคับรถให้ออกจากโค้งถ้าเราไม่ใช้คันเร่งมันจะเต่าคาอยู่ที่ยูเทิร์นบางทีทำเราเสียจังหวะบางทีทำคันหลังเสียจังหวะ ค่อยๆใช้คันเร่งบังคับรถไปได้ครับ ไปถึงทางยูเทิร์นละ เลี้ยวเลย คันเร่งพารถไปคืนด้วยตัวเอง เห็นไหมครับ มันจะทำให้เรา ขับง่าย ขับคล่องขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับ เทคนิคนี้ทุกคนก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองให้ทุกคนเอาไปประยุกต์ใช้เพื่อให้ก้าวข้ามผ่าน จากคำว่ามือใหม่ ได้เลยนะครับอันไหนเหมาะสมอันไหนดีอันไหนถนัด เอาไปใช้ได้เลย งั้นวันนี้ก็เรื่องราวโดยประมาณครับถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเคย งั้นวันนี้ผมก็ขอตัวไปก่อนฮะขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ